ค่ะวันนี้นะคะ มาทุ่งนานะคะ พา Google มาเที่ยวทุ่งนาค่ะ หน้าแบบ ไม่ได้แต่งเลยนะคะ ตาโบโบ ซีดซีด นะคะ มาทุ่งนาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไม่รู้จะแต่งไปให้ใครดูนะคะ โอ้ลมพัดเย็นๆนะคะ นกร้อง เสียง เต๊กเต๊กเต๊กเอ้ยไม่ใช่ แป๊กแป๊กแป๊ก นกมันร้องอย่างนี้ใช่หรือเปล่าเอ่ย เนี่ยค่ะ ตัวจริงของปุ๊กนะคะ ถ้าไม่แต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่แต่งหน้า ไม่ทาปาก ไม่แต่งเสริมเติมแต่งอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ให้ดูค่ะ เป็นๆเลยนะคะ รับกันได้ไหมเอ่ย สาวทุ่งนา สาวสมุทรสาครนะจ๊ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ